จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรจ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักสิบล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเลขเด่นหลักสิบล่าง2สูตรนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับ2สูตรนี้มีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ทางเราขอลงการคำนวณ หลักสิบล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จ้ะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอทำการคำนวณแนวทางหลักสิบล่าง2สูตร ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นตัวชนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับสูตรที่1นะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชม เอาหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะ บวก3บวก5บวก3นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับสูตรที่1หลักแสนเลข5 5บวก6นะคะ11 11บวก6 17 17บวก3 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5ได้5 5บวก3นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข5และเลข8ผลออก83เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก83จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข3 3บวก7ได้10 10บวก2 12 12บวก3 15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก5ได้10ได้เลข0 0บวก3นะคะได้3สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข0และเลข3ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว53เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก53 จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข8 8บวก3 11 11บวก3นะคะ14 14ได้เลขเด่น4 4บวก5ได้9 9บวก3ได้12ได้เลข2สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข9และเลข2ผลออก92เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก92จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข5 5บวก9 14 14บวก1 15 15บวก3 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก5ได้13ได้เลข3 3บวก3นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข3และเลข6ผลออก88เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก88เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข9 9บวก5 14 14บวก2 16 16บวก3 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก5ได้14ได้เลข4 4บวก3นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข4และเลข7ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว98เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก98จ้ะสำหรับตัวเลขเด่น9นี้คืองวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 2563นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างนี้สูตรที่1นะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันว่าทั้งสองสูตรนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีตัวเลขเด่นชนอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม หลักแสนนะคะเลข9 9บวก9 18 18บวก5 23 23บวก3 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก5ได้11ได้เลข1 1บวก3นะคะได้4จ้ะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างนะคะในงวดวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วสำหรับสูตรที่1นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข6เลข1และเลข4นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรที่1ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข6เลข1และเลข4นะคะ ตอนนี้ขอเชิญท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรที่2นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรที่2ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะบวก5บวก4นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะว่าสำหรับสูตรที่2นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรกันบ้างนะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะหลักแสนเลข3 3บวก8 11 11บวก2 13 13บวก7 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5นะคะได้5 5บวก4ได้9จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข5และเลข9ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก53จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนนะคะเลข8 8บวก5 13 13บวก5 18 18บวก2 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5ได้5 5บวก4นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข5และเลข9ผลออก92เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก92จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข5 5บวก9นะคะ14 14บวก1 15 15บวก5 20 20บวก8 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก5ได้13ได้เลข3 3บวก4นะคะได้7จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข3และเลข7ผลออก88เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก8เบิ้ลนะคะ จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข9 9บวก8 17 17บวก2 19 19บวก6 25 25บวก4 29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก5ได้14ได้เลข4 4บวก4นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข4และเลข8ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้าย2ตัวออก98นะคะ จากสำหรับตัวเลขเด่น 9 นี้คืองวดวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข 9 นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักสิบล่างสูตรที่ 2 นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณที่ 2 นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะแล้วคอยมาเปรียบเทียบกันว่าทั้งสองสูตรนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรกันบ้างนะคะ จากหลักแสนนะคะเลข 9 9บวก9 18 18บวก5 23 23บวก6นะคะ29 29บวก7 36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก5นะคะได้11ได้เลข1 1บวก4นะคะได้5สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข6เลข1และเลข5นะคะจ้ะสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างในสูตรที่2นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข6เลข1และเลข5นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับ2สูตรนี้ ตัวเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างของเรานะคะสูตรที่1นะคะทางเราคำนวณได้เลข6เลข1และเลข4นะคะ สูตรคำนวณที่2ทางเราคำนวณได้นะคะเลข6เลข1และเลข5นะคะ สำหรับ2สูตรนี้ทางเราคำนวณได้4ตัวเลขเด่นนะคะได้เลข6เลข1เลข4และเลข5นะคะ2ตัวเลขตัวชนนะคะท่านผู้ชม สำหรับ2สูตรนี้เข้า2ตัวเลขนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างนะคะเข้าเลข6และเลข1นะคะตัวเลขเด่นชนนะคะท่านผู้ชม จ้ะ ทั้ง2สูตรนี้ทางเราคำนวณได้4ตัวเลขนะคะเลข6เลข1เลข4และเลข5นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างในงวดวันที่16กันยายนนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ